ครับก็กลับมา unbox อีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เป็น unbox หูฟังอีกแล้ว จริงๆได้เป็นของขวัญปีใหม่ครับ ก็จะแกะเฉยๆก็กระไรอยู่ ไหนๆก็แกะแล้วก็ขออนุญาต unbox เลยแล้วกันเนาะก็แบรนด์ใหม่ชื่อ HAVIT อ่าเป็นใครมาจากไหนเล่าให้ฟังนิดนึง ก็เป็นบริษัทจากจีนนะครับ โรงงานอยู่ที่กวางโจว เข้าใจว่ากวางกวางโจวกวางตงอ่ะโอเค เข้าใจว่าเป็นแบรนด์ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็น โอ อี เอ็ม มาก่อน แล้วก็ทำทั้งสินค้าหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หูฟัง speaker นะครับ เกมเมาส์อะไรต่างๆ แต่น่าสนใจครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่เขาทำก็คือ Hagie อ่าแบรนด์นี้ครับ Hagie เป็น เรียกว่า headphone แบบใหม่ครับ แทนที่จะครอบไปที่หูก็อยู่ที่หน้าผาก อันนี้ เอ่ออยู่ใน Kickstarter ครับ ผมก็ยังไม่ได้สั่งมาลองเล่นเนาะกลับมาของเราก่อนแล้วกันเนาะว่าเป็นเป็นยังไง ก็ เป็นอันนี้ครับ HAVIT ก็แกะเลยแล้วกันเนาะไม่มีอะไรมากมาย ก่อนแกะมาดูกันหน่อยครับว่าที่ หลังกล่องมีอะไรบ้าง โอ้ มันขาวมากมองไม่เห็น อ่ะ ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน ก็ point มันอยู่ที่ว่ามันใช้ได้ สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มี เอ่อเรียกว่า noise cancelling ด้วย อันเก่าที่ผมเคยมีเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณสัก สองชั่วโมง สามชั่วโมง noise cancelling ก็ bye bye แล้วครับ คราวนี้ก็ นานขึ้น นะครับ ก็ แกะออกมาแล้วครับ มีอะไรบ้างอ่ะแน่นอนหูฟัง in-ear ก็มีตัวเปลี่ยนเนาะ ก็มีคู่มือมานะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะโอเค มีคู่มือมานะครับ แล้วก็มี ใบรับประกันที่ไม่ลงวันที่อ่ะ ไม่เป็นไร สิ่งที่น่าสนใจก็มาแกะดูแล้วกันครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าใบรับประกันจะไม่ ลงวันที่นะครับ แต่ว่าอันนี้มาจากตัวแทนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็เคลมได้นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี ตามที่เขาว่าไว้ แกะยากนิดหน่อยครับ โอเค นะครับ ก็วิธีใช้ก็ต้องคล้องไปที่คอ แล้วก็จุ๊บเข้าไปที่หูนะครับสองข้างถามว่า ทำไมมันอยู่ได้ สิบสี่ ชั่วโมงก็ง่ายๆเลยครับ แบตเตอรี่มันมันเยอะไงครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นบลูทูธเวอร์ชันห้า นะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันห้าแล้ว เพราะฉะนั้นก็ฟังแล้วเสียงก็จะเขาเรียกว่าไม่มีตัว latency นะครับ หรือค่าความหน่วง หรือว่ามีต่ำมากนั่นเอง ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ฟังจาก device ต่างๆ ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วก็ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วกันครับ ก็ เอามาให้เพื่อนๆดู แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เวลาที่เราเอ่อเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ยัดไว้ที่หูนะครับ ข้างหลังนี้ก็มีแม่เหล็กมาต่อ นะครับ เพื่อที่จะ ห้อยไว้แบบนี้ได้นะครับ กันหลุด แล้วก็ด้านข้างนะครับ นอกจาก ยู เอส บี ก็มีปุ่ม on off นะครับ แล้วก็ บวกลบนะครับ ในการเร่งเสียงก็ง่ายๆไม่มีอะไรวุ่นวายนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ สนุกกับ สิ่งที่วันนี้ผมมา unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณมากครับ